สวัสดีครับ รายการข่าวสดสายตรงกับ Voice of America ภาคภาษาไทยมาพบกันเช่นเคยนะครับ เราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงจากกรุงวอชิงตันครับ วันนี้วันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ตามเวลาประเทศไทย ซึ่งมีผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาดำเนินรายการนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจมีดังนี้ครับสวเจดีแวนส์นั้นซึ่งเป็นคู่หูเลือกตั้งของรองประธานาธิบดีนะครับในตัวแทนรีพับลิกันก็ได้แสดงจุดยืนหนุนอิสราเอลและต่อต้านจีนในการประชุมใหญ่ของพรรคนะครับขณะที่โจไบเดนนั้นเจอแรงกดดันในพรรคเองนะครับขณะที่เพิ่งติดโควิด ส่วนอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ชี้นะครับว่าโอกาสชนะของไบเดนนั้นลดลงไปมาก นอกจากนั้นแล้วครับสหรัฐนั้นระบุว่ารัสเซียและจีนกำลังเล็งติดตั้งอาวุธในอวกาศครับ ช่วงหลังของรายการวันนี้ครับมารู้จักกับภรรยาของเจดีแวนส์ดาวรุ่งรีพับลิกันอูชาแวนส์ทนายเชื้อสายอินเดียซึ่งเคยหนุนเดโมแครตมาก่อนนะครับ และที่เกาหลีใต้ครับศาลสูงที่นั่นได้พิพากษาให้คู่รักเพศเดียวกันมีสิทธิประกันสุขภาพได้ ท้ายสุดของรายการวันนี้ครับมหาเศรษฐีอเมริกันจ่ายเงินกว่า 1,000 ล้านบาทซื้อโครงกระดูกไดโนเสาร์จากการประมูลสภาพเกือบสมบูรณ์ทั้งหมดในรายการข่าวสดสายตรงวันนี้ครับ ครับข่าวแรกคุณเยี่ยมยุทธจะพาเราไปที่เวทีการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันเป็นกิจกรรมที่ดำเนินมาตลอดสัปดาห์นะครับและ ข่าวใหญ่จากเมื่อวานนี้ก็คือว่าสวเจดีแวนส์นั้น ขึ้นกล่าวรับการเสนอชื่อเป็นรองประธานาธิบดีแข่งนะครับกับพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งเดือนพฤศจิกายนรายละเอียดเป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับหลังจากที่ตอบรับคำเป็นผู้สมัครรองประธานาธิบดีสหรัฐคู่กับโดนัลด์ทรัมป์แล้วนะครับวันนี้เราก็มีรายงานข่าวเรื่องจุดยืนเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศของ JD Vance มานำเสนอนะครับที่เน้นย้ำความมั่นในประเด็นความมั่นคงของประเทศและนโยบายต่างประเทศภายในธีม Make America Strong Again ครับ ในคำปราศัยที่การประชุมใหญ่ของพรรคเมื่อคืนวันพุธแวนซ์กล่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์เป็นตัวแทน ของความหวังสุดท้ายที่ดีที่สุดของอเมริกาในการฟื้นฟูสิ่งที่ว่าหากสูญเสียไปแล้วก็อาจจะไม่มีทางกลับคืนมาได้อีกครับ สวหนุ่มจากรัฐโอไฮโอนี้เพิ่งเข้าสู่วงการการเมืองได้ไม่ถึง 2 ปีครับและมีประสบการณ์ด้านนโยบายต่างประเทศไม่มากแต่สิ่งที่ได้กล่าวออกมาเมื่อเร็วๆนี้ก็เป็นไปในทิศทางเดียวกับวาทะของทรัมป์ที่ว่าอเมริกามาก่อนหรือว่าที่เราอาจจะเคยได้ยินในภาษาอังกฤษว่า America First ครับและเผยให้เห็นมุมมองต่อสถานการณ์โลกที่สรุปได้แบบสั้นๆว่าสนับสนุนอิสราเอลต้านจีนและทำให้ยุโรปกระวนกระวายใจครับ อย่างไรก็ตามแวนซ์นั้นไม่ได้เป็นผู้ที่ เชื่อในเรื่องของการ
And so tonight, Mr.
โดดเดี่ยวตนเอง
Chairman, I stand here humbled,
อย่างที่บางคนวิจารณ์เอาไว้นะครับตาม ความเห็นของ
to say I officially accept your nomination to be Vice President of the United States of America.
นัก วิชาการอาวุโสจากโครงการ Reimagining U.S. Grand Strategy ของศูนย์ Stimson Center Emma Ashford ครับ แอชฟอร์ดกล่าวนะครับว่าสิ่งที่แวนซ์นำเสนอข้างต้นนั้นยังถือเป็นการฉีกออกจากนโยบายต่างประเทศหลังยุค สงครามเย็นของสหรัฐนะครับและแอชฟอร์ดยังกล่าวว่าคุณอาจเรียกเขาเป็นผู้นิยามความสัตย์จริงหรือ realist หรือบางทีก็เป็นผู้นิยมการจัดลำดับความสำคัญก็ได้แต่นั่นก็เป็นภาพที่แตกต่างอย่างมากจากแนวนโยบายของรัฐบาลประธานาธิบดีไบเดนที่ยืนยันมาเสมอว่าทุกภูมิภาคนั้นมีความเชื่อมต่อกันและสหรัฐก็ต้องเป็นผู้นำในทุกด้านครับ ในประเด็นนโยบายต่างประเทศโลกทัศน์เกี่ยวกับสงครามในยูเครนนั้นแวนซ์มีจุดยืนเป็นทิศทางเดียวกับทรัมป์ที่ย้ำว่ากรุงวอชิงตันต้องลดการสนับสนุนยูเครนและบีบให้ยุโรปมีบทบาทมากขึ้นในด้านการรักษาความมั่นคงในทวีปของตนครับ แวนซ์กล่าวในการประชุม Munich Security Conference เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ นครมิวนิกนะครับว่าผมไม่คิดว่าวลาดิเมียร์ปูตินเป็นภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่สำหรับยุโรปและกล่าวว่ากรุงเคียฟควรหาทางเจรจาสันติภาพกับรัฐบาลมอสโกแม้ว่าการจะทำให้เกิดขึ้นนั้นหมายถึงการยอมยกอาณาเขตของตนให้รัสเซียก็ตามโดยความเห็นแนวนี้นะครับได้สร้างความกังวลใจอย่างหนักขึ้นมาในหมู่นักการทูตยุโรปครับ จอห์นเฮิร์บส์อดีตทูตสหรัฐประจำยูเครนที่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสของศูนย์ยูเรเซียเซ็นเตอร์ของ Atlantic Council ออกมาวิจารณ์แวนซ์ในเรื่องนี้และบอกกับ VOA ว่าสวผู้นี้ไร้เดียงสาอย่างมากเกี่ยวกับรัสเซียภายใต้การนำของปูติน แต่เอิร์บส์ก็ยังมองโลกในแง่ดีและให้ความเห็นว่าทรัมป์นั้นอาจไม่มองว่ายูเครนคือประเด็นที่มีความสำคัญมากที่สุดแต่การที่อดีตประธานาธิบดีผู้นี้มองตนเองเป็นผู้นำประเภทกุมอำนาจเบ็ดเสร็จหรือว่า strongman นั้นและไม่ต้องการถูกมองว่าดำเนินนโยบายต่างประเทศที่ล้มเหลวชัยชนะของรัสเซียในยูเครนนั้นหากเกิดขึ้นในเวลาที่ทรัมป์เป็นผู้นำสูงสุดจะถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวอย่างมากในด้านนโยบายต่างประเทศครับ ในส่วนของนโยบายเกี่ยวกับอิสราเอลนั้น ขณะที่แวนซ์นำเสนอตัวเองก็เป็นผู้ที่เป็นทายาทแนวนโยบายอเมริกามาก่อนนะครับประเด็นอิสราเอลนั้นอาจจะเป็นข้อยกเว้นในเรื่องนี้ครับคุณรัตพล
ครับ
โดยเมื่อดูการออกมาอ้างถึงความเชื่อทางศาสนาคริสต์ของสวหนุ่มผู้นี้นะครับ มีความเป็นไปได้ว่าอาจเป็นผู้สนับสนุนหนักกว่าประธานาธิบดีไบเดนซะอีกครับและอาจจะผลักดันให้ส่งความช่วยเหลือทางทหารเพิ่มขึ้นพร้อมกับคัดค้านการตั้งขีดจำกัดในการทำสงครามของอิสราเอลด้วยครับ ในเรื่องนี้ไบรอัน คาทูลิสนักวิชาการอาวุโสจาก Middle East Institute กล่าวว่าการสนับสนุนอิสราเอลอย่างหนักของแวนซ์คือภาพสะท้อนการให้ความสำคัญต่อมุมมองตามความเชื่อศาสนาคริสต์แบบอนุรักษ์นิยมที่พรรครีพับลิกันยึดถืออยู่ในปัจจุบันรวมถึงความคิดของกลุ่มชาตินิยมผิวขาวและนับถือศาสนาคริสต์ที่มีที่มาจากอิทธิพลของทรัมป์ที่คุมพรรคนี้ไว้อยู่ครับ นอกจากเรื่องอิสราเอลแล้วก็ยังมีมุมมองของแวนซ์ต่อเรื่องจีนนะครับโดยในการกล่าวปราศัยเมื่อคืนวันพุธที่การประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันแวนซ์ได้กล่าวโทษไบเดนว่าเป็นผู้ทำให้การหดตัวของภาคอุตสาหกรรมสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจและสังคมของสหรัฐที่เป็นที่เห็นมาตลอดช่วงชีวิตตนครับ คำพูดของสวผู้นี้
We will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of America.
สะท้อนคำกล่าวของทรัมป์ที่ว่า จีน ขโมยงานด้าน การผลิตไปจาก สหรัฐโดย เฉพาะ งานในภูมิภาคแถบตะวันตกตอนกลางของสหรัฐหรือมิดเวสต์ครับซึ่งเป็นถิ่นที่แวนซ์เติบโตมา
We will protect the wages of American workers and stop the Chinese Communist Party from building their middle class on the backs of American citizens.
แวนซ์กล่าวว่าเราจะปกป้องค่าจ้างของคนงานอเมริกันและหยุดพรรคคอมมิวนิสต์ไม่ให้สร้างชนชั้นกลางของตนบนหลังของพลเมืองอเมริกันครับ ด้านดีนเชนศาสตราจารย์ด้านรัฐศาสตร์จากรามาโปคอลเลจในรัฐนิวเจอร์ซีย์ให้ความเห็นกับ VOA ว่าแวนซ์นั้นสนับสนุนการดำเนินมาตรการจำกัดทางเศรษฐกิจและการเก็บภาษีที่สูงขึ้นต่อสินค้านำเข้าและการลงทุนจากจีนและกล่าวว่าตนคาดหวังว่าจุดยืนนี้ของเขาต่อประเทศจีนในแบบที่เป็นไปทิศทางเดียวกับกลุ่มชาตินิยมทรัมป์ในรัฐบาลใหม่อาจเกิดขึ้นครับ
ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของคืนวันพุธนะวันนี้เป็นคืนวันพฤหัสที่สหรัฐจะเป็นพิธีปิดการประชุมใหญ่ของพรรครีพับลิกันแล้วก็ไฮไลท์แน่นอนคือการแถลงยอมรับการเสนอชื่อให้ทรัมป์นั้นเป็นตัวแทนพรรคในการแข่งเป็นประธานาธิบดีซึ่งเราจะนำสุนทรพจน์ของทรัมป์มานำเสนออย่าลืมติดตามตามช่องทางต่างๆของ
ครับ
VOA Thai นะครับทั้งทาง YouTube Facebook VOA Thai และทางเว็บไซต์ voathai.com นะครับเอาล่ะมาฟังข่าวจากทางฝั่งเดโมแครตกันบ้างนะครับ
ครับ
ใช้เวลาพูดถึงริพับลิกันกันเป็นส่วนใหญ่ในช่วงต้นรายการนะครับสำหรับเดโมแครตนะครับแกนนำของพรรคเดโมแครตซึ่งรวมถึงอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ได้แสดงความกังวลเพิ่มขึ้นคุณผู้ชมเกี่ยวกับโอกาสการชนะของโจไบเดนในการเลือกตั้งครั้งนี้ ที่กำลังเตรียมชิงเก้าอี้สู่ทำเนียบขาวอีกสมัยหนึ่งนะครับ สื่อ Washington Post นะฮะรายงานวันพฤหัสบดีโดยอ้างแหล่งข่าวหลายคนที่ทราบถึงท่าทีของโอบามาว่า อดีตประธานาธิบดีผู้นี้บอกกับคนใกล้ชิดทางการเมืองจำนวนหนึ่งไม่กี่วันก่อนนะว่าหนทางสู่ชัยชนะของไบเดนนั้นมีน้อยลงอย่างมากและโอบามาคิดว่าไบเดนควรพิจารณาอย่างหนักถึงบทบาทแคนดิเดตของเขานะครับ สื่อแห่งนี้บอกด้วยว่าโอบามาได้คุยกับไบเดนเพียงหนึ่งครั้งหลังจากการดีเบตกับทรัมป์ซึ่งไบเดนแสดงผลงานไม่ดี โดยโอบามาบอกชัดกับคนอื่นๆที่เขาพูดคุยด้วยว่าไบเดนจะต้องตัดสินใจด้วยตัวเองว่าจะทำอย่างไรต่อไปนะครับ อดีตประธานาธิบดีผู้นี้ที่มีไบเดนทำงานเป็นรองประธานาธิบดียาวนานถึง 8 ปี บอกว่าตนเพียงคนเดียวนั้นไม่ได้มีอิทธิพลพอที่จะสามารถทำให้ไบเดนตัดสินใจทางใดทางหนึ่งได้ ขณะที่ประธานาธิบดีโจไบเดนวัย 81 ปีนะครับยืนยันว่าเขาจะอยู่ในสนามเลือกตั้งต่อไปโดยการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจะมีขึ้นในวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับก็ไม่ถึง 4 เดือนจากนี้ครับและที่ผ่านมาไบเดนก็ไม่ได้ส่งสัญญาณว่าเขาจะถอนตัวเพื่อที่จะเปิดทางให้รองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสลงชิงตำแหน่งเป็นผู้นำประเทศแทนนะครับ ขณะนี้ไบเดนกำลังติดโควิดเป็นรอบที่ 3 ด้วยคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
แล้วก็อยู่ในระหว่างการกักตัวในวันพฤหัสบดีที่บ้านพักรัฐเดลาแวร์นะครับ ในวันพฤหัสบดีเช่นกันนะครับทรัมป์ก็มีกำหนดประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะรับการเสนอชื่อจากพรรครีพับลิกันในการลงเลือกตั้งประธานาธิบดี ทางฝั่งเดโมแครตครับนอกจากโอบามาแล้วนะฮะยังมีผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรสสฮาคิมเจฟฟรีส์และผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาสวชักจูเมอร์แห่งเดโมแครตทั้งคู่ ทั้งสองเนี่ยต่างเห็นว่าพรรคจะเผชิญกับความยากลำบากในการชนะจำนวนที่นั่งของสองสภาถ้าไบเดนยังคงเป็นตัวแทนของเดโมแครตในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับและทางเจฟฟรีส์และก็ชูเมอร์นั้นได้แสดงทัศนะดังกล่าวต่อไบเดนไปแล้วด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับทางโฆษกทำเนียบขาวแอนดรูว์เบตส์กล่าวในแถลงการณ์ว่าไบเดนได้บอกกับเจฟฟรีส์และชูเมอร์ว่าเขายังเป็นตัวแทนพรรคและตั้งใจที่จะชนะการเลือกตั้งส่วนควินเทนฟอล์กนะครับรองผู้จัดการทีมหาเสียงของไบเดนกล่าวกับผู้สื่อข่าวในวันพฤหัสบดีว่าทีมงานของเขาก็ยังคงทำงานต่อไปโดยที่มีไบเดนเป็นผู้สมัครเป็นประธานาธิบดีเช่นเดิมนะครับเขากล่าวว่าไบเดนตั้งตารอที่จะกล่าวรับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการในการลงแข่งเป็นตัวแทนเดโมแครตเช่นกันที่การประชุมใหญ่ของเดโมแครตที่ชิคาโกในเดือนสิงหาคมครับ
ครับออกจากการเมืองอเมริกามาดูสงครามในฉนวนกาซากันบ้างครับกองทัพอิสราเอลเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้สังหารผู้บัญชาการอาวุโสของกลุ่มอิสลามิกจีฮัด2คนในการโจมตีทางอากาศเข้าใส่เมืองกาซาซิตี้ครับ กองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF กล่าวว่าหนึ่งในผู้บัญชาการกลุ่มอิสลามิกจีฮัดที่ถูกสังหารนั้นเป็นผู้ที่เข้าร่วมการโจมตีทางตอนใต้ของอิสราเอลเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมของปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตราว 1,200 คนและมีผู้ถูกจับเป็นตัวประกันกว่า 150 คนครับ กองทัพอิสราเอลยังได้โจมตีทางอากาศเข้าใส่ตอนกลางของฉนวนกาซาและส่งรถถังเข้าโจมตีภาคพื้นดินลึกเข้าไปในพื้นที่เมืองราฟาด้วยครับ คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศหรือว่า ICRC กล่าวในวันพฤหัสบดีว่าการสู้รบในภาคใต้ของกาซานั้นได้บีบให้สถานบริการด้านสาธารณสุขทั้งหมดรวมถึงโรงพยาบาลสภากาชาดที่มีเตียงผู้ป่วย 60 เตียงใกล้ถึงจุดแตกหักในแง่ของความสามารถในการดูแลคนไข้ที่บาดเจ็บหนักจนอาจเสียชีวิตได้ โดยการโจมตีโต้กลับโดยอิสราเอลทั้งทางภาคพื้นดินและทางอากาศหลังวันที่ 7 ตุลาคมเป็นต้นมานั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 38,700 คนตามข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุขกาซาครับขณะเดียวกันเกือบ2ใน3ของประชากรราว 2.3 ล้านคนในกาซากลายมาเป็นผู้พลัดถิ่นและประชากรเกือบทั้งหมดกำลังเผชิญความเสี่ยงของภาวะอดอยากรุนแรงตามการรายงานขององค์การสหประชาชาติครับคุณรัฐพล
ครับและเราจะไปต่อกันที่ความตึงเครียดระหว่างสหรัฐรวมทั้งรัสเซียและจีนนะครับรัสเซียและจีนนั้นกำลังใกล้บรรลุแผนพัฒนาอาวุธที่สามารถนำไปติดตั้งในอวกาศได้แล้วนะครับซึ่งหากเกิดขึ้นจริงก็จะมีผลอย่างมากต่อความสามารถในการป้องกันตนเองของสหรัฐตามรายงานของหน่วยงานข่าวกรองและกองทัพอเมริกันนะครับ นอกจากคำเตือนดังกล่าวแล้วหน่วยงานเหล่านี้ยังเสริมว่าสิ่งที่น่ากังวลเพิ่มขึ้นคือการที่ทั้งจีนและรัสเซียนั้นต่างดูมีความเต็มใจที่จะมองข้ามความสงสัยไม่แน่ใจในอีกฝ่ายรวมทั้งมองข้ามความเป็นอริที่มีต่อกันเพื่อที่จะให้ได้เปรียบเหนือสหรัฐนะครับพลโทเจฟครูซผู้อำนวยการสำนักงานข่าวกรองกลาโหมกล่าวระหว่างการประชุม Aspen Security Forum ที่รัฐโคโลราโดในวันพุธว่าทั้งสหรัฐและจีนนั้น ขอโทษครับทั้งรัสเซียและจีนนั้นมองการใช้พื้นที่อวกาศมาตั้งแต่ต้นก่อนที่จะเกิดภาวะความขัดแย้งเสียอีกและว่าเป็นความสามารถที่สำคัญในการป้องปรามหรือกดดันบังคับพฤติกรรมต่างๆเขาบอกด้วยนะครับว่าเราจำเป็นต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไม่นานนี้นะครับไมค์เทอร์เนอร์ประธานคณะกรรมาธิการ ด้านข่าวกรองของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเตือนนะฮะว่าสหรัฐนั้น กำลังเดินเข้าไปสู่มหันตภัยอย่างไม่รู้ตัวและว่ารัสเซียนั้นใกล้ที่จะสามารถจุดชนวนระเบิดนิวเคลียร์ในอวกาศได้แล้วนะครับทำเนียบขาวได้ออกมาโต้เรื่องนี้นะบอกว่า ทางเจ้าหน้าที่อเมริกันนั้นรับรู้ถึงแผนของรัสเซียแล้วแต่ว่ามอสโกนั้นยังไม่ได้พัฒนาไปสู่จุดดังกล่าวที่สามารถ ใช้อาวุธนิวเคลียร์ที่ติดตั้งในอวกาศได้นะครับทาง VOA ก็ได้ติดต่อไปยังเจ้าหน้าที่รัสเซียและจีนเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ยังไม่ได้รับคำตอบกลับโดยทั้งสองประเทศปฏิเสธคำวิพากษ์วิจารณ์ของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับนโยบายอวกาศเสมอมาครับคุณผู้ชม ครับท่านกำลังอยู่ในรายการข่าวสดสายตรงจาก Voice of America ภาคภาษาไทยนะครับ สามารถดู live streaming ตอนนี้ของเราได้ที่ Facebook YouTube แล้วก็เว็บไซต์ voathai.com นะครับทั้งยังติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Instagram ช่องแพลตฟอร์ม X และ Spotify ครับ ครับและใครที่กำลังอินกับการเมืองอเมริกันนะครับ คืนนี้นะครับเราจะมี live stream การประชุมของพรรครีพับลิกันนะครับ ตามได้ที่ทั้ง Facebook YouTube แล้วเราก็จะมีการสรุปนะฮะอย่างเรียกได้ว่าตามที่พูดนะแทบจะเป็นเรียลไทม์เลยทีเดียว อย่าลืมติดตามกันนะครับ มาฟังข่าวกันต่อคุณผู้ชมเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับนาโต้นะครับเลขาธิการนาโต้เยนสโตเทนเบิร์กนั้นเปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่ากองบัญชาการแห่งใหม่ของกลุ่มพันธมิตรนี้จะทำหน้าที่ประสานงานด้านความช่วยเหลือทางทหารให้กับยูเครน แล้วก็จะเปิดทำการได้ในเดือนกันยายนนี้ด้วยนะครับ กองบัญชาการดังกล่าวนั้นตั้งอยู่ที่เยอรมนีโดยจะมีนายพลระดับ 3 ดาวดูแลทีมบุคลากรราว 700 คนนะครับ ผู้นำนาโต้ระบุด้วยว่าได้มีการบรรลุข้อตกลงจัดตั้งกองบัญชาการแห่งใหม่นี้ ระหว่างการร่วมประชุมสุดยอดที่กรุงวอชิงตันเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ด้วยจุดมุ่งหมายที่จะทำให้การประสานงานด้านความช่วยเหลือสำหรับยูเครนมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับสโตลเทนเบิร์กประเมินนะฮะว่าในช่วงเวลาเปิดทำการของกองบัญชาการนี้เนี่ย ข้อมูลนี้มีขึ้นก่อนการเข้าร่วมประชุมผู้นำยุโรปราว 50 คนในอังกฤษ โดยหนึ่งในนั้นก็คือประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ของยูเครนที่เปิดเผยกับสื่อนะว่าน่าจะมีการลงนามในข้อตกลงด้านความมั่นคงหลายฉบับด้วยนะครับขณะเดียวกันนะครับกองทัพยูเครนก็เปิดเผยในวันพฤหัสบดีว่าได้สกัดโดรนจำนวน 16 ลำและขีปนาวุธ นำวิถีอีก 2 ลูกที่รัสเซียส่งเข้ามาโจมตีในช่วงคืนก่อนไว้ได้นะครับกองทัพยูเครนกล่าวว่าการสกัดอาวุธเหล่านั้นเกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าเขตปกครองเดเนโปรเพสครอฟ รวมทั้งคาคีฟ เคียฟ และโพตาวาและสปอริเชียอีกด้วยนะครับ ในวันเดียวกันนะฮะทางรัสเซียนะเปิดเผยว่าก็ได้ทำลายโดรนทางอากาศ 33 ลำและโดรนทางน้ำ 10 ลำที่ยูเครนส่งมาสำเร็จ โดยระบุว่าโดรนทางน้ำถูก ส่งมาในคาบสมุทรไครเมีย ส่วนโดรนทางอากาศนั้นถูกยิงตกที่ไครเมียและบรียงส์นะครับ ผมจะกลับมานะครับพูดถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสตรีผู้หนึ่งคุณผู้ชม ซึ่งเขาก็คือภรรยาของ เจ ดี แวนซ์นะครับตัวแทนของรีพับลิกันในการแข่งเป็นรองประธานาธิบดีสหรัฐก็เป็นที่ได้รับความสนใจไม่น้อยนะฮะ
ครับ
ในกรณีของ เจ ดี แวนซ์เนี่ย ผู้ลงสมัครที่เป็นตำแหน่งรองประธานาธิบดีคู่กับโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็มีเส้นทางชีวิตที่น่าสนใจไม่น้อยใช่ไหมคุณยมยุทธ
ใช่ครับภรรยาของเจดีแวนซ์ก็คืออูชาแวนซ์นะครับ สำหรับการเมืองอเมริกานะครับคู่ครองของรองประธานาธิบดีเนี่ยก็จะเรียกว่าสตรีหมายเลข2ครับเป็นตำแหน่งที่ไม่เป็นทางการนะครับ
สตรีหมายเลข 2 ครับ
ซึ่งอูชาแวนซ์เนี่ยถ้าหากว่าได้เป็นประธานาธิบดีเขาเรียกสตรีหมายเลข2ขออภัยครับก็เรียกว่ามีเส้นทางชีวิตและเส้นทาง ประสบการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจทีเดียวเชียวครับ อูชาที่ปัจจุบันมีอายุ 38 ปีนะครับเป็นบุตรสาวของกริชและลักษมีชิลูคุรีสามีภรรยาจากอานธรประเทศรัฐชายฝั่งของประเทศอินเดียครับทั้งสองย้ายมาจากอินเดียมายังซานดิเอโกในรัฐแคลิฟอร์เนียครับและให้กำเนิดอูชาที่นั่นก็คืออูชาเนี่ยเป็นบุตรของผู้อพยพชาวอินเดียที่มาที่สหรัฐนะครับกฤษผู้เป็นบิดานั้นมีอาชีพเป็นวิศวกรและอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยซานดิเอโกสเตทส่วนลักษมีนั้นเป็นนักชีววิทยาและมีตำแหน่งรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการในมหาวิทยาลัยแห่งแคลิฟอร์เนียวิทยาเขตซานดิเอโกด้วยครับ ส่วนอูชาแวนซ์นั้นสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านประวัติศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเยลและปริญญาโทด้านปรัชญาที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์และได้วุฒิปริญญาด้านกฎหมายที่มหาวิทยาลัยเยลอีกใบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ได้พบกับ เจ ดี แวนซ์ครับ รายงานข่าวบอกว่าทั้งสองได้เจอกันในงานของวิชาเรียนและแวนซ์กล่าวว่าตกหลุมรักอูชาอย่างหนักครับและระหว่างที่อยู่ที่เยลนั้นทั้งสองสร้างกลุ่มพูดคุยที่เน้นในประเด็นเรื่องความถดถอยทางสังคมของคนอเมริกันผิวขาวก่อนที่จะสำเร็จการศึกษาในปี 2013 และแต่งงานกันหลัง 1 ปีหลังรับปริญญาบัตรครับต่อมาทั้งคู่มีบุตรด้วยกันทั้งสิ้น 3 คนได้แก่อีแวนวิเวกและมิราเบลครับ หลังสำเร็จการศึกษาอูชาแวนซ์เป็นผู้ช่วยด้านกฎหมายให้กับเบรตคาวานอร์เมื่อครั้งที่เขาเป็นผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์ในกรุงวอชิงตันหลังจากนั้นก็เปลี่ยนไปทำงานกับประธานตุลาการศาลสูงจอห์นโรเบิร์ตในตำแหน่งเดียวกันนะครับ สำหรับชีวิตการเมืองนั้นข้อมูลจากฐานข้อมูลเปิดระบุว่าอูชาแวนซ์เคยลงทะเบียนสังกัดกับพรรคเดโมแครตในปี 2014 ก่อนที่จะหันไปร่วมลงคะแนนเสียงให้กับพรรครีพับลิกันในกระบวนการเลือกตั้งขั้นต้นเมื่อปี 2022 ครับและในปี 2015 นั้นเธอหันไปทำงานให้กับบริษัทกฎหมาย Munger Tolles and Olson ครับที่นิยามตัวเองว่าเป็นบริษัทก้าวหน้าสุดโต่งแล้วเธอก็เพิ่งลาออกไปในสัปดาห์นี้หลังแวนซ์นะครับผู้เป็นสามีได้รับเลือกเป็นแคนดิเดตรองประธานาธิบดีและเมื่อเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประวัติของเธอในเว็บไซต์ของบริษัทก็ถูกลบออกไปครับ ในด้านของศาสนานั้น อูชาแวนซ์นับถือศาสนาฮินดูเหมือนกับพ่อและแม่ครับส่วนเจดีแวนซ์ผู้เป็นสามีนั้นเติบโตมาภายใต้ความเชื่อของศาสนาคริสต์และแม้ต่อมาเคยมีประวัติในสมัยเรียนปริญญาตรีว่าเป็นผู้ที่ไม่เชื่อว่าพระเจ้ามีจริงหรือว่าเป็น atheist นะครับแต่ในปี 2019 แวนซ์ก็เข้ารับศีลจุ่มเพื่อเป็นศาสนิกชนแคทอลิกครับ สำหรับชีวิตทางการเมืองนั้นอูชาปรากฏตัวเคียงข้างกับ เจ ดี แวนซ์ ไม่กี่ครั้งนะครับตลอดการหาเสียงเป็นสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็ไม่ค่อยพูดเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองมากเท่าใดนักด้วย โดยในการสัมภาษณ์กับรายการ Fox and Friends เธอตอบคำถามเกี่ยวกับโอกาสของการได้เป็นสตรีหมายเลข 2 ว่าไม่ได้กระตือรือร้นที่จะเปลี่ยนอะไรในชีวิตของพวกเราตอนนี้ แต่ฉันเชื่อในตัว JD จริงๆ และฉันรักเขาจริงๆ และพวกเราก็คงรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของพวกเรา นั่นคือสิ่งที่อูชาแวนซ์กล่าวไว้ครับ
ครับก็น่าติดตามคู่นี้อย่างมากนะครับ อีกคู่หนึ่งคุณยมยุทธคุณผู้ชมที่จบปริญญากฎหมายจากเยลทั้งคู่นะฮะก็คือบิลคลินตันกับฮิลลารีคลินตันนะแล้วก็อยู่บนเส้นทางการเมืองแล้วเข้าใจว่าเมื่อคืนนี้เพลงปิด
ครับ
จาก speech ของ JD Vance ก็เป็นเพลงปิด speech เดียวกันนะเมื่อย้อนกลับไปการประชุมใหญ่ของเดโมแครตต่างพรรคกันแต่เพลงเดียวกันนะแล้วก็จบปริญญาสถาบันเดียวกันนะน่าจับตามองคู่นี้บนเส้นทางการเมืองครับคุณเยี่ยมยุทธมีข่าวหนึ่งที่มาจากเกาหลีใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเป็นเรื่องราวของศาลสูงเกาหลีใต้นะครับที่มีคำพิพากษาวันพฤหัสบดีให้คู่สมรสเพศเดียวกันมีสิทธิ์รับผลประโยชน์การประกันสุขภาพได้เช่นเดียวกับคู่สมรสต่างเพศนะครับซึ่งถือเป็นคำตัดสินครั้งสำคัญของประเทศที่กลุ่มองค์กรสิทธิ์ทั้งหลายต่างออกมาชื่นชมยินดีครับ คำพิพากษาของศาลสูงครั้งนี้ระบุว่าคำปฏิเสธของหน่วยงานด้านประกันสุขภาพของรัฐบาลที่ไม่ยอมให้บริการคุ้มครองคู่สมรสเพศเดียวกันนั้นถือเป็นการเลือกปฏิบัติและละเมิดหลักการด้านความเท่าเทียมตามรัฐธรรมนูญครับ ทั้งนี้คำตัดสินในวันพุธถือเป็นที่สิ้นสุดและจะไม่สามารถมีการอุทธรณ์ได้อีก องค์กร Amnesty International ออกแถลงการณ์ที่ระบุว่าคำพิพากษาวันนี้เป็นชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของความเท่าเทียมกันและสิทธิมนุษยชนในเกาหลีใต้และกล่าวด้วยว่าศาลได้ดำเนินก้าวสำคัญไปยังการปลดเปลื้องการเลือกปฏิบัติในระบบและไปทำการให้มั่นใจว่าทุกคนจะมีส่วนร่วมเหมือนกันครับ ศาลสูงเกาหลีใต้รับคดีนี้มาพิจารณาหลังเกิดการต่อสู้ทางกฎหมายระหว่างคู่รักเพศเดียวกันนะครับก็คือโชซองวุกและคิมยองมินกับสำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาติที่ยกเลิกการลงทะเบียนของโซในฐานะผู้อยู่ในอุปการะของคิมจนทำให้โซตัดสินใจยื่นเรื่องฟ้องร้องครับและเมื่อปี 2022 ศาลปกครองกรุงโซลพิพากษาเห็นชอบกับการตัดสินใจของหน่วยงานดังกล่าวแต่ในเดือนกุมภาพันธ์ปี 2023 ศาลสูงกรุงโซลพิพากษากลับคำตัดสินนี้โดยระบุว่าการปฏิเสธสิทธิในการได้รับความคุ้มครองด้านประกันของคู่สมรสโดยไม่มีเหตุผลอันควรนั้นคือการเลือกปฏิบัติครับ
ครับก็เป็นการขยับเข็มเรื่องสิทธิของชาว LGBTQ ในเอเชียอีกข่าวหนึ่งนะครับในช่วงปีนี้ครับเอาละครับปิดท้ายวันนี้นะครับเราจะไปที่เรื่องของไดโนเสาร์แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะเราจะติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นในสหรัฐวันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับปรากฏว่าแดงเถือกนะครับเมื่อตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กปิดทำการนะครับดาวโจนส์นั้นติดลบ 533.06 จุดนะครับมาอยู่ที่ 4665.02 S&P ลดลง 43.68 จุดมาอยู่ที่ 1,544.59 NASDAQ ร่วงลง 125.70 จุด มาอยู่ที่ 17,871.22 ราคาทองคำเพิ่มขึ้น 0.49% นะครับ มาอยู่ที่ 2,447 ดอลลาร์กับอีก 90 เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยน 1 ดอลลาร์แลกได้ 36 บาทกับอีก 12 สตางค์นะครับ ครับ เรื่องราวของโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ผมเกริ่นไว้นะคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
เป็นเรื่องของคนที่ยอมเปย์ระดับพันกว่าล้านบาทนะ Wall Street Journal นะครับก็ได้รายงานว่า Kenneth Griffin นะครับมหาเศรษฐีกองทุน Hedge Fund นั้นก็ควักเงินจ่าย 44 ล้าน6แสนดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็กว่า 1,600 ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะเป็นเจ้าของโครงกระดูกเกือบสมบูรณ์ของไดโนเสาร์ Stegosaurus นะครับจากการประมูลของ Christie ราคาที่กริฟฟินจ่ายไปถือว่าสูงที่สุดเป็นประวัติการณ์สำหรับการประมูลในหมวดฟอสซิล สูงกว่าโครงกระดูก Tyrannosaurus Rex หรือว่า T-Rex ที่เคยถูกซื้อไปในราคา 32 ล้านดอลลาร์เมื่อ 4 ปีก่อนนะครับ โครงกระดูกของ Stegosaurus ตัวนี้มีอายุราว 150 ล้านปี มีชื่อเล่นด้วยนะคุณยมยุทธ
ครับ
ชื่อว่า Apex นะครับใครสนใจมาดูว่าความสมบูรณ์ระดับไหนนะครับ
อืม
ดูที่ live stream ของเราได้นะครับ โดยเดิมทีเนี่ยคาดว่าซากไดโนเสาร์ตัวนี้เนี่ยจะถูกประมูลไปที่ราคาเพียง 6 ล้านดอลลาร์เท่านั้นนะครับ แต่ว่าความสมบูรณ์นี่แหละนะคือปัจจัยที่ทำให้เศรษฐีกริฟฟินนั้นยอมทุ่มนะครับ นักบรรพชีวินวิทยาเชิงพาณิชย์เจสันคูเปอร์คือผู้ที่นำโครงกระดูกชุดนี้ออกมาประมูลนะครับ ส่วนมหาเศรษฐีกริฟฟินวัย 55 ปีนั้น เขาเป็นผู้ก่อตั้งและ CEO ของบริษัท Citadel บอกด้วยนะว่าอยากที่จะนำโครงกระดูกชุดนี้เนี่ยไปให้พิพิธภัณฑ์ในสหรัฐขอยืมเพื่อจัดแสดงนะ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เขาบอกว่าเจ้า Apex เนี่ยเกิดในอเมริกา แล้วก็จะต้องอยู่ในอเมริกานะฮะพูดหลังจากชนะประมูล
อืม
มหาเศรษฐีผู้นี้มีประวัติเป็นสายเปย์หนัก เพื่อที่จะการเป็นเจ้าของวัตถุสุดแสนหายากนะครับ เช่นในปี 2021 เขาก็ชนะกลุ่มนักลงทุนเงินคริปโต ในการแข่งซื้อรัฐธรรมนูญอเมริกันที่ถูกตีพิมพ์ในชุดแรกฉบับเก่าแก่ original เลยทีเดียว ไปในราคา 43 ล้าน2แสนดอลลาร์ โดยตอนนั้นเขาก็มีเหตุผลส่วนหนึ่งนะ ว่าอยากจะให้แน่ใจว่าเอกสารฉบับนี้เนี่ยอยู่ในอเมริกานะ ในเวลาต่อมาก็มอบรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้จัดแสดงชั่วคราวที่พิพิธภัณฑ์ Crystal Bridges Museum of American Art นะครับ นั่นก็เป็น ข่าวสารที่เรานำมาเสนอวันนี้นะครับในรายการข่าวสดสายตรงนะครับ และอย่าลืมติดตามเรื่องราวของการประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันที่ตอนนี้การเมืองอเมริกันนั้นเข้มข้นเหลือเกินนะครับ ได้ที่ช่องทางต่างๆที่ได้กล่าวไปนะครับ และวันนี้นะครับ ผมรัฐพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณรัตพลคุณเยี่ยมยุทธค่ะ
สวัสดีครับคุณธีรัตน์ครับ
สวัสดีครับคุณธีรรัตน์
ค่ะ การเมืองของสหรัฐเข้มข้นอย่างที่คุณรัตพลว่าเลย ช่วงที่ผ่านมาก็เข้มข้นแล้วพอหลังเกิดเหตุลอบยิงแล้วก็โดนใบหูโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยทำให้ ความสนใจ หรือทุกสายตาหันมาไม่ใช่ทุกสายตาหลายสายตาหันกลับมามองทรัมป์ มากขึ้นกว่าโจไบเดนที่กำลังถูกกดดันให้ถอนตัวในพรรคของตัวเองไหมคะมันมีโมเมนตัมไหมคะหรือมันยังมีแรงดึงให้สมดุลอยู่
ครับก็อาจจะมองทั้งสองท่านนะแต่ว่าอาจจะเป็นในสายตาที่แตกต่างกันถ้ามองโดนัลด์ทรัมป์ตอนนี้ก็เห็นจากบรรยากาศการประชุมใหญ่พรรครีพับลิกันว่าชื่นมื่นนะเราเห็นโดนัลด์ทรัมป์ ยิ้มตลอดนะเวลาฟังคนขึ้นมาปราศัยหา
ค่ะ
สนับสนุนเขาแล้วก็วันนี้คงจะได้เห็นบรรยากาศด้วยเช่นกันส่วนโจไบเดนแน่นอนนะ ข่าวจากที่ดีเบตนะแสดงผลงานไม่ค่อยดีนะครับก็นำมาซึ่งแรงกระเพื่อมภายในพรรคอย่างที่กล่าวไปแล้วก็น่าจับตามองในช่วง ไม่กี่วันจากนี้นะว่าจะเป็นอย่างไรนะว่า1คือโจไบเดนซึ่งติดโควิดนะจะ
ค่ะ
recover และออกมาลงสนามหาเสียงเลือกตั้งได้เร็วแค่ไหนแล้วก็ โมเมนตัมของการกดดันให้โจไบเดนคิดอีกทีนึงนะในการแข่งขันจะเป็นอย่างไรจากนี้นะครับ
น่าสนใจ มีจุดพลิกอยู่เป็นระยะระยะนะคะติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดค่ะ วันนี้ขอบคุณคุณรัตพลคุณเยี่ยมยุทธและทีมงานสัปดาห์หน้าพบกันนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดิฉันจะกลับมา 7:30 น.ค่ะมาติดตามข้อเสนอ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก VOA ภาคภาษาไทยรายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ
ชีวิตและที่มา รวมถึงการอยู่กับปลาหมอคางดำจะอยู่ด้วยกันไหม